อ่านี่มา present นะครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมความสูงอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ เป็นงานทองเหลืองนะครับ รายละเอียดในเสื้อผ้าก็ดีมากนะครับนี่ครับ ความสูงที่ แปด นิ้วนะครับ บูชา องค์นี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บูชา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ งานทองเหลืองสูง แปด นิ้วนะครับ